สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอการดูไก่ใจไม่ดี ไก่ใจเสาะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีการถ่ายทอดพันธุกรรมมาแต่เล็กนะครับไก่ไก่ใจไม่ดีไก่ใจเสาะภาษาอีสานเขาเรียกว่าไก่ใจเสาะ ไก่ใจ ใจไม่สู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เอาตั้งแต่ เกิดมาเลยนะครับ หนึ่ง จะเป็นไก่ที่ พอถึงอายุ พอถึงอายุที่จะปั้มนะครับจะเป็นไก่ที่นานนานสู้ไก่นะครับ อย่างเช่นแปดเดือนแล้วนะครับยังไม่สู้ไก่อยู่นะครับ บางตัวเลยไปถึง สิบสองเดือนก็ยังไม่สู้ไก่นะครับข้อที่หนึ่ง จะเป็นไก่ที่ นานสู้ไก่นะครับ ข้อที่สอง ไก่ จะตีเร็วผิดปกตินะครับ เป็นไก่ตีรีบๆนะครับอย่างเช่น ตีเร็วตีเบิ้ลตีเร็วตีเบิ้ลนะครับ ถ้าถ้าถ้ามีอาการรีบๆนะครับก็คอยสังเกตดู ข้อที่สาม ขนคอนะครับ ขนคอ จะเป็นไม่เรียบนะครับ ไก่เวลา มันมันสู้กันนะครับ ขนคอมันจะพึงออกนะครับเหมือนกับงูจงอางนะครับเหมือนกับงูเห่านะครับ เวลามันชนมันก็จะ ขนคอมันจะเป็นคล้ายๆกับไก่ที่ มันไม่สู้ไก่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ เวลา โดนคู่ต่อสู้ ตีนะครับ ไก่ จะมีอาการสะดุ้งไวนะครับ โดนโดน โดน โดนบ้างไม่โดนบ้างก็จะเป็นไก่อาการ สะดุ้งนะครับ ในการพัฒนาไก่ชนเราก็ต้องดูพ่อแม่พันธุ์มันด้วยนะครับ พ่อเป็นไก่ที่ทนแม่เป็นไก่ที่ทนก็สามารถที่จะนำมา พัฒนานะครับได้นะครับ สำหรับ การดูไก่ง่ายๆนะครับก็จะมีสี่ข้อนะครับให้เราไปสังเกตให้เราไปพิจารณาดูเพราะว่าในสนามจริงไม่มีหมูนะครับ บางครั้งเวลาเราเอาไก่ออกชนเราไก่ไปคัดสายพันธุ์นะครับก็ต้องมีความ ไก่ก็ต้องมีความเหนียวบ้างนะครับมีความทนบ้างไม่ใช่ว่าตีเสร็จแล้วเขาไม่ออกแล้วก็ตัวเองวิ่งหนีนะครับ สำหรับ การดูไก่ ว่ามันมีจิตใจเหนียวแน่นไหมนะครับก็ขอ แนะนำเบื้องต้น นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ